พี่น้องของปกป้องไปวันซาวันไส้ทุกมุมทุกแก่แฟนคลับ FC ช่องอ้ายส้มไหมไทยมีแห้งมีแห้งเศร้าสุกกูสุกคนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามือนี่วันพฤหัสที่ เท่าไหร่ก็อ่างให้ลืม
29
พฤหัสที่29กุมภา4 ปีมีครั้งหนึ่ง เขาจะว่าเนาะ4 ปีมีครั้งหนึ่ง29กุมภา2567นี่อีก4 ปีจังสิมี เอามื้อนี้กับพาพี่น้องมา เขาเอิ้นว่า แข่งขันกีฬาเนาะกีฬาสัมพันธ์ที่ตำบลจำปามงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ช่วงเขากำลังเดินทางเขาเตะบอลลงสนาม คู่แรก กีฬาสัมพันธ์ เอา พาเบิ่งหนทางไป เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มากับ น้องไส้ บัดดีไหม น้องอ้าง <laughs> นักกีฬาฟุตบอล ไปแล้วกีฬาฟุตบอลทีมหนองคูครับ เราตีไข่แตกไม่ได้ครับเราโดนไป 6-0 ครับ กันหน่อยก็ทุกปีอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ทุกปีก็ ไป8ไป12ปีนี้ยังไข่เนี่ย ขาดไปเครื่องนึง <laughs> สอบพิธีเปิดครับ ของโรงเรียนจำปะมงวิทยาคาร ทางจำปะมงเพิ่นเบาเนิงๆสิเด้ สอบพิธีเปิดครับ
ใครแต่เธอไม่ได้ฉันก็ไม่ไปไหน Yeah, get it, get it, get it, yeah. Oh, I can show them that ที่รักนั้นมันไม่ต้องการ ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Don't take it slow. We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Don't take it slow. ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual. Hey, ถ้าเธอไม่คิดจะรัก Don't you make no fuss. We are here like gangsta. Let go, let go, yeah. Say what, what? บอกเลยว่ามัน basic. Get from you you have a dream. We don't take no from anyone. I just wanna let you know. I can show them that ที่รักนั้นเธอจริงใจ ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Don't take it slow. We can keep it casual. แค่คำพูดว่ารักไม่มีความหมายใด ไม่ต้องรีบได้ไหมขอแค่เธอจริงใจ Don't take it slow. ไม่เป็นไรที่ยังไม่ชัวร์ We can keep it casual.
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะ ในหลายปีที่ผ่านมา ความแปลกคนนี้เป็น ความที่นำเรียนไปแล้วว่าเป็นความที่สนุกสนานและมีเกมลุกและเกมรับกันผลัดเปลี่ยนกัน ได้ตลอดเวลา
He miss me all the time. He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี่มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แต่ที่พอ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย อ้อนทั้งวันยังไว้ไม่เคยมา แค่เธอที่บอกใจและที่บายพอรักจริงไม่ได้หลอกที่อยากจะขอให้พ่อช่วยเธอหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ป้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะป้ารักพอแค่เธอที่บอกใจและที่บายพอรักจริงไม่ได้หลอกที่อยากจะขอให้พ่อช่วยเธอหน่อยรักเราดีๆต้องมีเธอพอซื้อให้ป้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะป้ารักพอ Darling, ooh, no, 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 darling,
วายวายป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้จะจัง สั่งที่หนูแช่แปะซักปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบใส่เชฟเบิลชั้นดีเชิญสรันและเตอร์จัดให้ทีสิ
ซ้อมพิธีเปิดครับ นักเรียนจำปามงวิทยาคาร เป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมอบต.บ้านค้อและ ทีมอบต.บ้านผือ อบต.บ้านผือครับ ตอนนี้เพิ่งลงสนามครับครึ่งเวลาแรก0-0ครับ โอ้หากินน้ำผู้ยิ่งเข้าวันนี้หากินน้ำผู้ยิ่งน้องละ ไอ้หากินน้ำผู้ยิ่งผู้ใส่แพ้หมดแล้ว <laughs> บ่อย่าว่าขี้ไล่เด้น้อง
เอาพี่
หากินน้ำผู้ยิ่งแล้ว มันแพ้หมดคนเดียวเด้ผู้ใส่ หากินน้ำผู้ยิ่งแล้ว
ว่ายังจะว่าอยู่
เอาตะกร้อชนะอยู่บ่โอ้ย อันนี้เขาชนะไปนี่ น้องคู่พ่อครับยังนี่ ส่วนน้องคู่พ่อครับยังนี่ น้องคู่พ่อครับยังครับท่านเลขาครับ น้องคู่พ่อครับยังดอกเงียน
ไอ้ส่ง นนทองเอ้ย นนทองค่ะ
เดี๋ยวครับน้องต้อง
ดมได้ ยอดเยี่ยม